ไฟอยู่ไหนอ่ะ
ค่ะ ฮะ
ไม่เห็นไฟเลยอ่ะ
ไปจุดไฟไปจุดไฟ
เลยเหรอ
โน่นโน่นไปจุดโน่นจุดตะเกียงโน่น อ่ะนั่งลงนั่งลง นั่งลงกับพี่นั่งลงกับพี่โมอ่ะ นั่งลงนะโมอธิษฐานก่อนลูกอธิษฐานก่อน อธิษฐานอธิษฐานอธิษฐาน อธิษฐานก่อนเอานั่งพนมมืออธิษฐานก่อน เอาดอกไม้ใส่ เอาดอกไม้ใส่ลูกเอาดอกไม้ เอาดอกไม้วางไว้ วางไว้ กราบนั่งกราบ เสร็จแล้วไป เอาเหรียญหยอดต่อเหรียญ10 บาท
เหรียญไหนอะแม่
เดี๋ยวแม่ปิดตัวนี้ก่อน
โอ้ยปลากินแล้วอ่ะ
ฮะ
โอ้ยไอ้ปลา พี่โยนก่อน โอ้ ปลากินแล้ว โอ้ยน้องน้องน้อง ปลาหันมา
อ่ะโยนลูกโยนโยนให้อาหารปลา โอ้ย
ปลาไหนอ่ะ โอ้ย
ให้น้องหน่อย
เสียไปแล้วมือ
ค่ะแล้วค่อยไปล้างมือค่ะ
อ้าวปลาในสีคอนะ
ค่อยๆกินนะ
ค่อยๆกินนะ
เดี๋ยวติดคอ
ขอ ขนาดปลาเป็น
นั่นไงปลาเริ่มกินแล้วลูกปลาเริ่มกินแล้ว เห็นก็เห็นแต่ข้างหลังลูก
เอ้ามา แล้วมาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
โอ้โหปลาตัวใหญ่เลย
ปลาเดี๋ยวเริ่มนะ
เดี๋ยวติดคอเดี๋ยวอ้วกนะ
เดี๋ยวลกนะ ที่ไปอยู่ข้างใน
กินนะ
ไม่ หมดแล้วเนี่ย
ให้นมปลาไหมอ่ะหนู ขวดละ20 บาท
ได้
ต้องหยอดใส่ปากป่ะ
มันหยอดไม่ได้เนี่ยปลา
ฮะ
ปลายังไม่กินเลย
นั่นไงกินแล้วลูกเริ่มกินแล้วเริ่มกินแล้ว
ปลากินแล้วโอ๊ย
เอาใส่ปากเอาใส่ปาก
เนี่ย
ฮะ เอาหยอดลงไป กินไหมปลากินไหม
ปลา ปลากินก่อนนะ ปลากินมา ปลากินนะ ปลา ปลากิน
ฮะยังไม่อิ่มลูกยังไม่อิ่มเลย เอาให้ปลากินลูกเอาให้ปลากินแล้ว กินยัง เขย่าเขย่า เรียกปลามากินเร็วเร็ว
นะโมยื่นลงไปในน้ำเลยนั่นแหละให้มันดู
เอายื่นลงไปลูก ปลามากิน เอาให้ปลาดูดเลย เอาหย่อนลงไปลูกเทลงเทเขาให้เท เขย่าเขย่าเขย่า มันเป็นอาหารเม็ดนั่นแหละแต่ใส่ขวดลงไปเฉยๆเขย่าแบบนี้อันนี้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยใครเอาเองมา
ใช่ อ่ะเขย่าให้อาหารมันลง ในบ่อ เขย่า ไป พอแล้ว ไปพอแล้วไปไป บ๊ายบายปลาบ๊ายบาย บ๊ายบายปลา
แม่มันโยกได้อ่ะ
ฮะ
มันโยกได้
โยกได้ไงหุ่นยนต์ หุ่นยนต์